นิทานเรื่อง ฮาชิ หมาน้อยหัวใจพูดได้ นี่คือเรื่องราวของลูกหมาตัวน้อย ที่ใครๆต่างเรียกมันว่าหมาปริศนา เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน บางทีมันอาจจะหนีมาจากเทศบาล มันอาจกระโดดลงจากรถใครสักคน หรือมาจากที่ห่างไกลอย่างประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศแหล่งกำเนิดของมัน แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด มันก็หลงทาง และมาปรากฏตัวอยู่ที่ชานชาลาของสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ในรัฐโรดไอแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเรื่องราวของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น และสิ้นสุดลงในที่เดียวกัน ศาสตราจารย์ปาร์เกอร์วิลสัน อาจารย์สอนวิชาดนตรี อาศัยอยู่ในเมืองโพรวิเดนซ์ วันธรรมดาเขาเดินทางออกจากบ้านมาที่สถานีรถไฟในทุกเช้า เพื่อขึ้นรถไฟไปสอนที่มหาวิทยาลัย และนั่งรถไฟกลับมาถึงสถานีเวลา 5 โมงเย็น ก่อนเดินกลับเข้าบ้านเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่เย็นวันนี้มีเรื่องต่างออกไป เขาพบลูกหมาตัวน้อยวิ่งอยู่ที่ชานชาลา ตรงมาทางเขา และนั่งลงตรงหน้าจ้องมองเขาตาแป๋ว ไง หลงทางเหรอ มีคนตามหาแกอยู่แน่เลย เขาพูดพร้อมกับอุ้มมันขึ้นมาอย่างนึกเอ็นดู ไม่มีใครอยู่แถวนั้น นอกจากซากกรงที่หักพังของมัน เขาตัดสินใจนำมันไปส่งที่นายสถานี เพื่อฝากมันไว้รอเจ้าของมันมารับ ถ้าไม่มีใครมา ผมคงต้องขังมันไว้ในนี้ทั้งคืน และรุ่งเช้าก็ต้องนำไปส่งเทศบาล นายสถานีบอกแบ่งรับแบ่งสู้ และคำว่านำไปส่งเทศบาล ก็ทำให้ปาร์เกอร์หักใจทิ้งมันไว้ไม่ลง เขาจึงนำมันกลับไปบ้านด้วย โดยคิดว่าจะดูแลมันเป็นการชั่วคราว คืนเดียวเท่านั้น เขาไม่สามารถเลี้ยงมันได้อยู่แล้ว เพราะเคทภรรยาของเขาคงไม่เห็นดีเห็นงามด้วยแน่ เธอไม่ชอบหมาเท่าไหร่นัก และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เขาจึงเอามันไปซุก ซ่อนไว้บนโซฟาในห้องทำงาน เป็นการชั่วคราว แต่คืนนั้น เจ้าหมาน้อยก็ยังอุตส่าห์เปิดประตูห้องทำงานออกมา และมาเยี่ยมเขาและภรรยาถึงห้องนอนจนได้ ภรรยาของเขากรี๊ดลั่นบ้าน เมื่อจู่ๆก็มีลูกหมาโผล่มาที่ปลายเตียง และกำลังเอาลิ้นเลียเท้าเธอ
ปาร์คเกอร์ เราตกลงกันแล้วนะ
เธอดุสามีเสียงเขียว ที่เขาแอบเอาลูกหมาเข้ามาในบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาต คือมันหลงอยู่ที่สถานีรถไฟ ผมไม่ได้จะเลี้ยงมัน พรุ่งนี้เช้าผมจะไปดูว่ามันเป็นของใคร ปาร์เกอร์แก้ตัวเป็นพัลวัน ก่อนจะนำมันไปไว้ในบ้านหมาตัวเก่าของเขาชั่วคราว ยังหวุดหวิดจวนเจียนจะถูกภรรยา ไล่ให้ไปนอนกับหมาเสียแล้ว รุ่งเช้า แอนดี้ ลูกสาวของปาร์เกอร์ อุ้มเจ้าหมาน้อยเดินไปมาทั่วบ้าน หลังจับมันถ่ายรูป เพื่อทำใบปิดประกาศตามหาเจ้าของ เธอถูกใจมันมาก
พ่อต้องเลี้ยงมันไว้นะคะ ไปขอแม่เขาสิ
สองพ่อลูกกระซิบกระซาบกันไปมา เพราะกลัวแม่จะได้ยิน แต่ไม่ทันไรก็วงแตก เมื่อแม่เดินเข้ามา พร้อมแผ่นปิดประกาศตามหาเจ้าของ ที่มีรูปเจ้าหมาน้อยอยู่บนนั้น มาวางไว้ให้พวกเขาปึกใหญ่
ห้ามเลี้ยงหมา
คำสั่งภรรยาคือประกาศสิทธิ์ ปาร์เกอร์จำใจต้องนำเจ้าหมาน้อย ใส่กระเป๋าออกจากบ้านไปในที่สุด เขาไปที่เทศบาล เพื่อให้พวกเขาตามหาเจ้าของของมัน แต่ก็อีกครั้งแล้ว ที่เขาหักใจปล่อยมันไว้ในกรงของเทศบาล โดยไม่รู้ชะตากรรมไม่ได้ เขาอุ้มมันไปที่สถานีรถไฟ แวะซื้อฮอทดอกของร้านเจ้าประจำเป็นอาหารเช้าให้มัน นำใบปิดประกาศหาเจ้าของแปะที่บอร์ดของชุมชน แล้วแวะร้านหนังสือข้างสถานี วานให้เจ้าของร้านซึ่งคุ้นเคยกัน ช่วยปิดประกาศตามหาเจ้าของให้อีกทาง ก่อนจะได้รับข่าวร้ายจากนายสถานีว่า ตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีใครมาตามหามันเลย ศาสตราจารย์ครับ เอาหมาขึ้นรถไฟไม่ได้นะครับ เสียงนายสถานีตะโกนไล่หลังมา เมื่อเขาหอบหิ้วกระเป๋าที่มีเจ้าหมาน้อยอยู่ในนั้น ตั้งท่าจะเดินขึ้นรถไฟอย่างลืมตัว ปาร์เกอร์ไม่มีทางเลือก เมื่อทิ้งมันไว้ไม่ได้ ก็ต้องนำมันไปด้วย วันนั้น เขาจึงต้องพาเจ้าหมาน้อย นั่งรถเมล์ไปมหาวิทยาลัยกับเขา แทนการนั่งรถไฟ อย่างไรก็ตาม การมีมันวิ่งเล่นอยู่ในชั้นเรียนดนตรีด้วย ทำให้เขาอารมณ์ดีทั้งวัน มันคือหมาอากิตะ มีต้นกำเนิดในใจกลางของประเทศญี่ปุ่น หมาพันธุ์นี้พิเศษมาก เคน เพื่อนชาวญี่ปุ่นของปาร์เกอร์ บอกกับเขาเมื่อเขานำเจ้าหมาน้อย และเศษป้ายครึ่งซีกที่อยู่บนกล่องพัสดุ ไปให้เขาช่วยอ่านภาษาญี่ปุ่นที่อยู่บนนั้น แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก ฮาชิ เลข8ในภาษาญี่ปุ่น เลขแห่งโชคลาภ เคนจับป้ายเล็กๆที่ห้อยอยู่กับปลอกคอของเจ้าหมาน้อย ที่มีภาษาญี่ปุ่นตัวเล็กๆเขียนอยู่ พลิกขึ้นมาพร้อมกับบอกความหมายของมัน ไม่ว่าคุณจะเจอมัน หรือว่ามันเจอคุณ ใครล่ะบอกได้ เหมือนฟ้าลิขิต และมันเป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของผม เฮ้อเฮ้อเคนปฏิเสธที่จะรับเลี้ยงมันไว้ ด้วยประโยคที่เหมือนจะบอกว่า เจ้าหมาน้อยมันตัดสินใจเลือกเจ้าของของมันแล้ว ปาร์เกอร์รู้สึกชอบชื่อฮาชิของมันมาก เมื่อเขานำมันกลับไปที่บ้านอีกครั้ง เขาจึงเผลอเรียกมันว่าเจ้าฮาชิ ติดปากโดยไม่รู้ตัว เขาเล่าว่าโชกุนเพาะพันธุ์อากิตะ ใช้ในสงครามและก็ล่าสัตว์ พูดง่ายๆมันเป็นหมาที่มีความจงรักภักดีมากเลย เขานอนเล่นกับมันบนพื้นบ้านอย่างเพลิดเพลินมีความสุข ทำให้เคทภรรยาของเขาคิดว่าเขาอยากจะเลี้ยงมันไว้ ยังไม่ทันที่เขาจะได้ปฏิเสธ เจ้าฮาชิก็ก่อเรื่องเข้าจนได้ มันถล่มโมเดลบ้านที่เคทอุตส่าห์ใช้เวลาทำตั้ง4 เดือน พังยับ นั่นทำให้เธอโมโหมาก และโทษของมันคือการถูกขังในห้องเก็บของนอกบ้าน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น แต่เมื่อภรรยาหลับ ปาร์เกอร์ก็แอบย่องเอามันเข้ามาในบ้านอีกจนได้ เขาพามันไปไว้ในห้องทำงาน เปิดทีวีดูเบสบอล นั่งกินป๊อปคอร์นกันจนผล็อยหลับไป ก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ตอนภรรยามาปลุกเขาขึ้นไปนอน และแน่นอน เขาไม่ได้จะเลี้ยงมันเหมือนเดิม แค่คืนเดียว คืนเดียวเท่านั้น เขาหย่อนเจ้าฮาชิไว้ในกล่อง ก่อนเดินขึ้นไปนอน โดยมีสายตาของเคทที่มองตามอย่างอ่อนใจ ในความไม่รู้ตัวเองของสามี รุ่งเช้า ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆของอากาศที่สดใส ปาร์เกอร์พาเจ้าฮาชิไปเล่นฝึกคาบลูกบอลแต่เช้า ฮาชิ ไปคาบมา เขาโยนลูกเบสบอลออกไป และพยายามสั่งให้เจ้าฮาชิไปคาบมันกลับมา แต่ไม่ได้ผล เจ้าฮาชิไม่มีทีท่าจะคาบลูกบอลตามคำสั่งเขาเลยสักนิด ภาพของปาร์เกอร์และแอนดี้ ที่กำลังเล่นกับเจ้าฮาชิอยู่ในสวน อย่างมีความสุข ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ทำให้เคทหยุดชะงัก เขาไม่เคยดูมีความสุขขนาดนี้มานานแล้ว นับตั้งแต่สุนัขตัวเก่าของเขาตายไป ภาพนั้น ทำให้เคทตัดสินใจปฏิเสธโทรศัพท์สายหนึ่ง ที่โทรเข้ามาจากใบปลิว
ฮัลโหล หมาตัวนี้มีคนรับเลี้ยงแล้วค่ะ
เธอพูดขณะมองไปนอกหน้าต่าง ไปที่พวกเขา พร้อมกับรอยยิ้มที่ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า นับตั้งแต่วันนั้น เจ้าฮาชิก็กลายเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัววิลสัน เวลาผ่านไป เจ้าฮาชิเติบโตเป็นหมาที่โตเต็มวัย หมาและเจ้าของแทบไม่เคยห่างกันเวลาอยู่บ้าน เจ้าฮาชิติดปาร์เกอร์แจ มีอยู่วันหนึ่ง มันถึงกับขุดดินมุดรั้ววิ่งไล่ตามไปส่งเขาถึงสถานีรถไฟ ฮาชิ มาทำไม กลับบ้าน กลับบ้าน ปาร์เกอร์พยายามบอกให้มันกลับบ้าน ขณะที่นายสถานีหยุดรถไฟรอเขา30 วินาที แต่ไม่เป็นผล เจ้าฮาชิยังคงเดินตามหลังเขาต้อยๆ จนเขาต้องตัดสินใจนำมันกลับไปส่งที่บ้าน และต้องตกรถไฟไปทำงานสายในที่สุด ตลอดเวลากลางวัน แม้ว่าเคสจะดูแลมันเป็นอย่างดี แต่เมื่อใกล้เวลา5 โมงเย็น เจ้าฮาชิก็กระโจนข้ามรั้ววิ่งไปที่สถานีรถไฟอีกจนได้ เย็นวันนั้น ทั้งเจ้าของร้านหนังสือ เจ้าของร้านขายฮอทดอก และนายสถานีรถไฟ ต่างพากันประหลาดใจที่เห็นหมาตัวหนึ่ง มานั่งสงบนิ่งอยู่หน้าสถานี เจ้าฮาชินั่นเอง มันมานั่งรอเจ้านายของมัน เฮ้ เฮ้ ฮาชิ แกมาทำอะไรที่นี่ ปาร์เกอร์ร้องออกมาอย่างดีใจปนประหลาดใจ เมื่อเจ้าฮาชิวิ่งกระดิกหางเข้ามาหาเขา ทันทีที่เขาออกมาจากสถานี นับจากวันนั้น เจ้าฮาชิก็จะมารอรับส่งเจ้านายของมัน ที่สถานีรถไฟทุกวัน จนเป็นที่ชินตาของผู้คนในละแวกนั้น ไมเคิล เพื่อนชายคนสนิทของแอนดี้ ก็เป็นอีกคนที่พยายามชวนเจ้าฮาชิเล่นคาบบอล ขณะที่แอนดี้พาเขามาแนะนำให้พ่อแม่รู้จัก และได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว ฮาชิไม่เก็บลูกบอล ปาร์เกอร์บอกกับเขา เมื่อเห็นเขาพยายามฝึกฮาชิให้คาบบอล เหมือนที่เขาเคยพยายามทำมาแล้ว แต่ไม่เคยสำเร็จ อากิตะไม่เล่นคาบบอลหรอกปาร์เกอร์ เพราะอากิตะไม่ชอบเอาใจคน เคนบอกกับปาร์เกอร์ เมื่อเห็นเขายังไม่หายข้องใจ ที่เจ้าฮาชิไม่ยอมเล่นคาบบอลเหมือนหมาตัวอื่น ถ้ามันจะคาบบอล มันจะทำด้วยเหตุผลที่พิเศษมาก เขาอธิบายต่อ ผมจะหาเหตุผลนั้น ปาร์เกอร์ซึ่งสนใจทุกเรื่องของเจ้าฮาชิอยู่แล้ว รีบตอบด้วยความกระตือรือร้น ฤดูกาลเปลี่ยนผ่านไปตามเวลาที่ผ่านไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือเจ้าฮาชิ ยังคงไปรอรับเจ้านายของมัน กลับจากทำงานเวลา 5 โมงเย็นของทุกวัน และเป็นที่รู้กันว่า เมื่อเห็นปาร์เกอร์ที่ไหน ก็ต้องเห็นเจ้าฮาชิที่นั่น หากเห็นเจ้าฮาชิหน้าสถานี ก็ต้องเห็นปาร์เกอร์เดินออกจากสถานีรถไฟมา พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกัน ในสายตาของคนแถวนั้น รวมถึงส่วนหนึ่งของชีวิตครอบครัวด้วย แอนดี้และไมเคิลแต่งงานกันในปีนั้น โดยมีพ่อแม่และเจ้าฮาชิร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญ และหากจะมีวันไหนที่ปาร์เกอร์ออกจากสถานีรถไฟ แล้วไม่เจอเจ้าฮาชิแล้วก็ ต้องเป็นเฉพาะวันที่มีเรื่องแล้วเท่านั้น ปาร์เกอร์ไม่เจอเจ้าฮาชิมารอรับเขาเหมือนเช่นเคยในเย็นวันหนึ่ง เขาเริ่มออกตามหามันด้วยความสงสัยว่ามันหายไปไหน เขาได้ยินเสียงมันเห่า เขาเดินตามเสียงเห่ามันไปก่อนจะพบว่ามีเรื่องเข้าแล้วจริงๆ เจ้าฮาชิถูกขัดขวางโดยสัตว์ตัวหนึ่งที่มันกลัว สกังขนฟูสีขาวสลับดำตัวหนึ่ง มายืนขวางมันอยู่หน้าห้องเก็บของ ทำให้มันออกไปไม่ได้ ทั้งเจ้านายและหมา จึงร่วมมือกันฝ่ามันออกไป ก่อนพวกเขาจะพลาดท่า ถูกเจ้าสกังพ่นกลิ่นเหม็นฉุนใส่เต็มตัว จนต้องไปจบที่อ่างอาบน้ำ และทั้งคู่ก็ถูกเคสไล่ไปนอนห้องทำงานในคืนนั้น แอนดี้ซึ่งแต่งงานแยกบ้านไปอยู่กับไมเคิลสักระยะหนึ่งแล้ว มาบอกข่าวดีกับทุกคนว่า เธอกำลังตั้งครรภ์ ปาร์เกอร์และเคสต่างดีใจ ที่พวกเขาจะได้เป็นคุณตาคุณยายแล้ว ทุกการเปลี่ยนแปลง รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่ดำเนินไป อยู่ในสายตาของเจ้าฮาชิ เสมือนมันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวเสมอ และมันก็ยังคงรับส่งเจ้านาย ที่สถานีรถไฟทุกวันหลังเลิกงานไม่เคยขาด ในเช้าวันหนึ่ง ปาร์เกอร์กำลังจะไปสอนที่มหาวิทยาลัยตามปกติ โอเค ฮาชิ มาเร็ว เขาเรียกเจ้าฮาชิเหมือนทุกวัน เพราะมันจะไปส่งเขาที่สถานีรถไฟทุกเช้า มันตอบเขาด้วยเสียงเห่า พร้อมวิ่งวนไปมา และมีท่าทีเหมือนไม่อยากให้เขาไป แกเป็นอะไรไป ปาร์เกอร์นั่งลงลูบหัว และโอบกอดมันด้วยความห่วงใย แกไม่เป็นไรนะ เขาบอกมันเป็นครั้งสุดท้าย โอกาสสุดท้ายแล้วนะ bye bye แล้วเดินออกจากบ้านไป ทันใดนั้น เคสซึ่งอยู่ที่บ้านก็ได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เจ้าฮาชิเข้าไปคาบลูกบอลในห้องเก็บของ แล้ววิ่งตามหลังเจ้านายมันออกไป เฮ้ฮาชิ ฮ่าฮ่า ฉันดีใจที่เจอแก แกเอาลูกบอลมาให้ฉันเหรอ ปาร์เกอร์รีบเข้ามากอดมันทันที ที่เห็นเจ้าฮาชิวิ่งคาบบอลวิ่งตรงมาที่เขา ที่สถานีรถไฟในวันนั้น ผู้คนที่เดินผ่านไปมา จะได้เห็นเจ้านายและหมาคู่หนึ่ง เล่นคาบบอลกันอย่างสนุกสนาน นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการล่ะ คุณเห็นไหม นี่ครั้งแรก ครั้งแรกเลยจริงๆ ฮ่าฮ่า ปาร์เกอร์ยิ้มหน้าบานด้วยความสุข ขณะหันไปอวดใครๆด้วยความภาคภูมิใจในหมาของเขา แต่แล้วเวลาแห่งการจากลาก็มาถึง ฉันต้องไปทำงานแล้ว กลับบ้านนะฮาชิ เจอกัน5 โมงเย็นนะ ปาร์เกอร์กอดลาเจ้าฮาชิ ก่อนเดินเข้าสถานีรถไฟไป แล้วใครเลยจะรู้ว่า นั่นจะเป็นการบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ศาสตราจารย์ปาร์เกอร์วิลสัน เสียชีวิตกระทันหันด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ขณะสอนวิชาดนตรีแก่นักศึกษาในวันนั้นเอง เวลา5 โมงเย็น ที่สถานีรถไฟ เจ้าฮาชิมานั่งรอเจ้านายของมันที่เดิม ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น โดยไม่รู้เลยว่า เจ้านายของมันจะไม่มีวันกลับมาแล้ว เวลาผ่านไปจนถึงมืดค่ำจนถึงรถไฟขบวนสุดท้าย มันก็ยังคงรอคอยอยู่ที่เดิม จนเนื้อตัวมีแต่หิมะขาวโพลน ไม่มีใครมา จนกระทั่งไมเคิลขับรถมาที่สถานีรถไฟ เพื่อรับมันกลับบ้าน คืนนั้น เจ้าฮาชิก็ได้ยินเสียงร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ของสมาชิกครอบครัววิลสัน ดังมาจากในบ้าน ไม่มีใครบอกได้ว่าเจ้าฮาชิ รู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น กับเจ้านายที่รักของมัน มันทำได้แค่เพียงนอนมองลอดช่องประตูออกไป ท่ามกลางความมืด อย่างเงียบงัน พิธีศพของศาสตราจารย์ปาร์เกอร์ผ่านไปแล้ว ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคน รวมถึงผู้คนละแวกสถานีรถไฟ ที่คุ้นเคยกับเขา ยิ่งเมื่อได้เห็นภาพสุนัขตัวหนึ่ง ยังคงนั่งรอเจ้านายของมันอยู่ที่เดิม เวลาเดิม ในทุกวัน ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น ก็ยิ่งชวนสะท้อนใจ ฟังนะ ไม่ต้องรอแล้ว เขาไม่กลับมาแล้วล่ะ นายสถานีเข้าไปพูดกับมันด้วยความสงสาร แต่เจ้าฮาชิยังคงนั่งนิ่ง และเฝ้ารอต่อไป วันแล้ววันเล่า เอาเถอะ อยากรอก็รอไป จนนายสถานีอ่อนใจด้วยความเวทนา เคท ที่สูญเสียสามีอันเป็นที่รัก ซึ่งอยู่กันมากว่า 25 ปีไปอย่างกระทันหัน สุดที่จะรับไหวกับความทรงจำเก่าๆในบ้านหลังนี้ เธอตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่น แอนดี้และไมเคิลรับเจ้าฮาชิไปอยู่ที่บ้านของพวกเขา แต่เพียงไม่นาน มันก็หนีออกจากบ้านไป ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น เจ้าฮาชิเดินทางรอนแรมไปอย่างมีจุดหมาย มันรู้ว่ารางรถไฟจะนำทางมันไปที่นั่นได้ ที่ที่มันจะได้พบกับเจ้านายของมัน มันไปหาเจ้านายของมันที่บ้านหลังเก่า แต่ไม่พบเขาอยู่ที่นั่น ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้ว นี่เป็นเวลาที่นายจะกลับบ้านแล้ว มันรีบวิ่งไปที่สถานีรถไฟ ไปนั่งรอเขา ณ จุดเดิมที่มันเคยรอเจ้านายเสมอ ท่ามกลางความประหลาดใจของผู้คนละแวกสถานี ที่เห็นเจ้าฮาชิอีกครั้ง แต่เจ้านายของมันก็ไม่ได้เดินออกมา แอนดี้และไมเคิลมาที่สถานีเพื่อรับตัวมันกลับบ้านไป
แกรู้ว่าเรารักเขานะ ฮาชิ เราอยากให้แกอยู่ที่นี่นะ แต่ถ้าแกอยากจะไป ก็ไม่เป็นไร ลาก่อน ฮาชิ
แอนดี้พูดกับเจ้าฮาชิ เมื่อเห็นมันนอนอย่างเซื่องซึม เธอรู้ว่ามันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ เธอจึงปล่อยมันไปยังสถานที่ที่มันอยากจะไป สถานีรถไฟ นับตั้งแต่นั้นมา หลายฤดูกาลหมุนเวียนผ่านไป เจ้าฮาชิก็ไปนั่งรอเจ้านายของมันที่จุดเดิม ที่สถานีรถไฟทุกวัน จนมันกลายเป็นหมาจรจัด ที่ยังชีพด้วยอาหาร จากผู้คนในละแวกสถานี ที่รู้เรื่องราวของมัน มันได้รับการดูแลจากเจ้าของร้านขายไส้กรอก เจ้าของร้านขายเนื้อ และนายสถานีรถไฟ ภาพของสุนัขตัวหนึ่ง ที่ผู้คนเห็นจนชินตา ที่หน้าสถานีรถไฟ กลายเป็นเรื่องราวที่โจษจันกันไปทั่ว ในหมู่ผู้โดยสาร จนถึงขนาดมีนักข่าวมาเขียนสกู๊ป สุนัขผู้ซื่อสัตย์ รอคอยเจ้านายผู้ล่วงลับ ตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ ทำให้ผู้คนที่เห็นข่าว พากันเรี่ยไรเงินค่าอาหารส่งมาให้มัน เป็นจำนวนมาก เคน เพื่อนของศาสตราจารย์ปาร์เกอร์ที่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ แวะมาเยี่ยมเจ้าฮาชิที่สถานีรถไฟ มันปีหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ บางครั้งฉันตื่นขึ้นมากลางคืน ฉันก็นึกถึงปาร์เกอร์ ฉันเลยเข้าใจความรู้สึกแกนะ แต่เขาจะไม่กลับมาแล้ว แกจะรออีกนานเท่าไหร่ฮาชิ เขาพูดกับมันราวกับพูดกับเพื่อนเก่า ไม่มีใครตอบคำถามนั้นแทนมันได้ หรืออาจจะไม่แม้แต่ตัวมันเอง แต่เจ้าฮาชิก็ยังรอต่อไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี และอีกหลายปี มันก็ยังคงรอเจ้านายอยู่ตรงนั้น ณ จุดเดิม ที่สถานีรถไฟ 10 ปีผ่านไป ในวันครบรอบวันตายปีที่ 10 ของศาสตราจารย์ปาร์เกอร์วิลสัน เคทได้กลับมาเยี่ยมหลุมศพของสามีเธออีกครั้ง เธอได้พบกับเคนที่มาไว้อาลัยเขาเช่นกัน และยังได้พบกับหมาแก่ตัวหนึ่ง ที่เดินโซซัสโซเซอยู่ที่สถานีรถไฟ เจ้าฮาชิ
ฮาชิ ฮาชิ โอ้ เจ้าหมาแก่ แกยังรออยู่เหรอ
เคทกอดคอมัน และร้องไห้ออกมาอย่างสุดตื้นตัน หากใครผ่านไปที่สถานีรถไฟในวันนั้น จะเห็นภาพของหญิงชรา และหมาแก่ตัวหนึ่ง นั่งกอดกันหน้าสถานีรถไฟ เนิ่นนาน เพื่อไว้อาลัยให้กับบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขา สำหรับเคทแล้ว เจ้าฮาชิ เคยอยู่กับพวกเขาในทุกช่วงเวลาของความทรงจำ ทั้งช่วงเวลาแห่งความสุข และช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศก มันเป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว ที่ควรถูกจดจำ ในคืนที่เหน็บหนาวและมีหิมะโปรยปรายของวันสิ้นปี เจ้าฮาชิ นอนรอเจ้านายของมันอย่างสงบนิ่งอยู่ที่เดิม เสียงรถไฟเข้าเทียบชานชาลา ที่ดังแว่วมาแต่ไกล ทำให้มันรู้ว่าเจ้านายของมันกำลังมาถึงแล้ว แต่สำหรับในคืนนี้ มันคงแก่และเหนื่อยล้าเกินกว่าจะลืมตาขึ้นมาได้ ถึงอย่างนั้น ภาพในอดีตที่เคยได้ใช้เวลาร่วมกับเจ้านายอันเป็นที่รัก กลับชัดเจนกว่าที่เคย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับตอนนี้ ที่สถานีรถไฟแห่งนี้ มันมีความสุขกับภาพเหล่านั้น จนกระทั่งเสียงรถไฟขบวนสุดท้ายเคลื่อนตัวจากสถานีไป เงาร่างของผู้โดยสารคนสุดท้ายที่เดินออกมาจากสถานีรถไฟในวันนั้น ช่างดูคุ้นตายิ่ง ฮาชิ เฮ้ ไอ้หนู รอฉันอยู่เหรอ เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น เจ้าฮาชิรีบลุกขึ้น กระดิกหางวิ่งเข้าหาเจ้าของเสียงอย่างดีใจ หมาและเจ้านายโผล่เข้ากอดกันแน่น ท่ามกลางละอองหิมะ หลังจากการรอคอยอันยาวนาน เจ้าฮาชิก็ได้พบกับเจ้านายของมันในที่สุด และจากโลกนี้ไปในคืนนั้นเอง แต่เรื่องราวความซื่อสัตย์และภักดีของมัน จะถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนาน เรื่องจริงของฮาจิโกะ สุนัขผู้ซื่อสัตย์ เกิดขึ้นในเมืองโอดาเตะ ประเทศญี่ปุ่น มันเกิดในปีคริสตศักราช 1923 เจ้านายของมัน ดร.ฮิเดซาบุโระ อุเอโนะ ศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยโตเกียว เสียชีวิตในเดือนพฤษภาคม ปี 1925 ฮาจิโกะกลับมาที่สถานีรถไฟชิบูย่าในวันรุ่งขึ้น และอีก 9 ปี เพื่อเฝ้ารอคอย ฮาจิโกะตายในเดือนมีนาคมปี 1934 ปัจจุบัน รูปหล่อสำริดของมัน ตั้งอยู่ณจุดที่มันเฝ้ารอ ที่หน้าสถานีรถไฟชิบูย่า